ยิ่งคุณไล่ล่าเป้าหมาย ยิ่งหนีห่าง คุณเคยเป็นแบบนั้นไหม โลกนี้ทำงานตาม vibration โลกนี้ทำงานตาม vibration จากคุณ vibration หมายความอะไร vibration คือแรงสั่นสะเทือน โอเคป่ะ โลกนี้เป็นกฎทำงานตามกฎแรงดึงดูด ผมบอกได้เลยกฎแรงดึงดูดคือกฎที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทรงพลังที่สุดในโลก อย่าไปเชื่อใครที่บอกโอ้กฎแรงดึงดูดไม่มีจริง อะไรอะไร เขาไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์ เขาไม่เข้าใจควอนตัมฟิสิกส์ คุณอย่าไปเชื่อ ผมบอกได้เลย ผมกล้า confirm ผมศึกษาเรื่องนี้มาเยอะมาก ทั้งวิทยาแนววิทยาศาสตร์และแนวจิตวิญญาณ กฎที่ทรงพลังที่สุดในโลกคือกฎแรงดึงดูด แล้วกฎแรงดึงดูดมีอีกชื่อหนึ่ง สมัยก่อนเขาเรียกกฎแห่งกรรม แต่คนชอบหรือกฎแห่งเหตุและผล แต่คนส่วนใหญ่ชอบไปเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนคำว่ากฎแห่งกรรมจนกลายเป็นกลายเป็นเป็นคำว่างมงาย บางบางคำบางบางคนเข้าเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมแบบงมงายมากเลยคือ ชาติที่แล้วมีผลต่อชาตินี้ไม่จริง สิ่งเดียวที่มีผลต่อคุณตอนนี้เลยนะ คุณผมบอกได้เลยนะ อดีตไม่สำคัญเลย เมื่อวานก็ยังไม่สำคัญ เมื่อวานก็ไม่สำคัญสี่โมงบ่ายสี่โมงวันนี้ก็ไม่สำคัญหกโมงเย็นก็ไม่สำคัญ ตั้งแต่นาทีนี้นะ คุณส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปแบบไหน มันกลายเป็นแบบนั้นเลย อารมณ์เป็นแบบไหน มันเป็นแบบอารมณ์แบบไหน คือคุณจะได้อนาคตแบบนั้น อารมณ์ตอนนี้แบบไหน อารมณ์ตอนนี้ชี้อนาคตจำไว้ นั่นคือข้อสอง อารมณ์ตอนนี้ชี้อนาคต โลกนี้ทำตามงานตามแรงสั่นสะเทือน คุณส่ง คุณส่งอารมณ์ไปแบบไหน จักรวาลตอบรับแบบนั้น เขาถ้าคุณส่งเวลาคุณไล่ล่าอะไร โดยออกออกแรง ออกแรงในแนวแบบว่า โอ้โห กูคงจะไม่ได้มี ถ้าเกิดกูไม่ทำมันกูคงไม่มีหรอก ออกแรงมาบอกว่าสังเกตตลอดเวลาว่าฉันยังไม่มี ผมรู้วิธีการสร้างแบบเร็ว ผมเลยเข้าใจ เดี๋ยวผมจะบอกสิ่งตรงกันข้าม คือเหมือนกับว่าผมฝึกเรื่องนี้มานานไง เหมือนเป็นวิทยายุทธละ เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นจอมยุทธ ตอนนี้มันง่ายมากสำหรับผมเรียกว่าเหมือนเสกจำได้ไหมที่ผมบอกทุกคนบอกว่า ต่อไปนี้ปีที่แล้วผมก็ประกาศไปเลย ผมก็ประกาศกลางไลฟ์ทำไมผมผมประกาศกลางไลฟ์แล้วกูไม่กลัวเสียหน้า ผมประกาศกลางไลฟ์ว่าผมจะหล่อเพื่อชาติ ผมไม่กลัวเสียหน้า เพราะผมรู้ไม่มาแน่นอน มันอยู่ในอารมณ์ที่มาแน่นอน มันอยู่ในอารมณ์ที่แล้วผมแบบผมผมพูด ผมพูดแบบว่า โอเค ต่อไปนี้ผมต้องการระดับรัฐมนตรี ซี อี โอ เป็นหลัก เพราะว่าทำไมทำไมผมถึงทำไมผมกล้าประกาศ เพราะผมรู้ว่าการสร้างของผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ ผมแค่สร้างในหัว แล้วผมก็ไปแล้วผมก็ปฏิบัติเหมือนมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว แล้ว vibration ที่ผมส่งออกไป อารมณ์ที่ผมส่งออกไปคือมันเสร็จเรียบร้อย นี่คือการสร้าง แบบเทพ นี่คือการสร้างที่ควรจะเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ทุกคนควรจะรู้อะ แต่แต่แต่เนื่องจากคนส่วนใหญ่สร้างด้วยความกังวล สร้างด้วยความว่าสังเกตเห็นตลอดเวลาว่าฉันไม่มี สังเกตเห็นตลอดแล้วมานั่งถามคำถามโอเคอีกอันหนึ่งที่ที่ที่คนส่วนใหญ่ชอบทำนะแล้วพลาดมากเลยนะคืออะไรรู้ป่ะ เขาถามคำถามแล้วมันจะมาได้ยังไงวะ หรือเขาไปอยู่คนใกล้ๆแล้วบอกแล้วมันจะมาได้ยังไงวะ แล้วพอถามคำถามนี้ปั๊บพอตัวเองไม่เห็นทางเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ เขาไปกระเสือกกระสนกระวนกระวาย ลองคิดดู ลองคิดดูนะถ้าเกิด ถ้าเกิด คนคนหนึ่งตั้งเป้าว่านี่เดี๋ยวคอยดูนะฉันจะ อ่ะสมมุติว่าคนคนหนึ่งไม่ต้องเป็นผมอะ ในคนทางคนข้ามมีคนคนหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะได้เขาประกาศกับเพื่อนบอกว่าเนี่ยฉันจะได้ลูกค้า ลูกค้า วี ไอ พี สมมตินะเขาประกาศนี้ สิ่งที่เขาทำเขาจะทำไงรู้ป่ะ เขาจะถามตัวเองแล้วกูจะถึงได้ไงแล้วเขาก็จะกระวนกระวายอารมณ์อารมณ์ที่ส่งออกไป มันคือความกระวนกระวายและความที่ ความที่ อยากได้ผมเคยเป็นแบบนั้นด้วย สมัยก่อนคุณรู้ไหมว่าผมกระวนกระวายมากๆกลัวไม่มีงาน เดินทางทั่วยุโรปแล้วก็พยายามหางานขอ คือไงขอ meeting กับคนที่แบบเป็นเจ้าของงานอ่ะ คุณรู้ไหมว่า คนแบบนั้นอ่ะถ้าใครมาของานเขา เขาไม่อยากให้คุณเรียบร้อยแล้ว คนสำคัญอ่ะถ้าใครมาของานเขาเขาไม่ได้อยากได้คุณเรียบร้อยแล้ว มึงไม่เจ๋งพอคนระดับสูงๆเขาไม่อยากได้เขาไม่อยากได้คนที่มาขอเขาหรอกเขาอยากได้ ผมรู้ว่าตอนที่ผมไปอยู่ออเคสตราเนี่ยผมเรียนเรียนทีหลังเรียนรู้เพิ่งเข้าใจเนี่ยไม่เสียเวลาไปหลายปีอะ ผมรู้ว่า งานสำคัญอะ คนคนนั้นเขาต้องอยากมาหาเราเอง จำไว้ วันนี้สอนแพงมากเลย จำไว้ว่างานของเจ๋งๆ อะไรก็ตาม อย่างเหมือนนาฬิกาอย่างเงี้ยนาฬิกานาฬิกาหรูๆอย่างเงี้ย ไม่มีใครอะไม่นาฬิกาแบบนี้เขาไม่มีนาฬิกาหรูๆทุก luxury brand ทุก luxury brand ต่างๆมีแต่ลูกค้าจะง้อหาเขาไม่มีไม่มีประเภทที่ว่าไปง้อหาลูกค้า อะไรที่ไปง้อหาลูกค้าคือ คุณค่าคุณค่าไม่พอ แปลว่าอะไร สิ่งที่คุณอยากได้คุณต้องดึงดูดเข้ามามาสถานเดียวเท่านั้น ข้อสาม นั่นคือข้อสามสิ่งที่คุณอยากได้ คุณต้องดึงดูดเข้ามาสถานเดียวเท่านั้น สถานเดียว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำยังไงถึงจะดึงดูดเข้ามา สิ่งที่คุณอยากได้ คุณต้องดึงดูดเข้ามาสถานเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดว่าข้อนี้มันหมายความว่าอะไร เอาแบบแพงๆเลย เอาแบบเจ๋งๆ เอาแบบเอาแบบให้คุณเข้าใจ มีทางเดียวคุณต้องเปลี่ยนภายใน คุณจะต้องเก่งขึ้น คุณจะต้องคู่ควรกับมัน คุณอย่าไปพยายามไปเปลี่ยนภายนอกยกตัวอย่าง ถ้าคุณอยากจะได้ผู้หญิงคนไหน ที่แบบยกตัวอย่างตอนที่ผมมาตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายว่าฉันอยากจะได้ ฉันอยากจะได้สามหน้า ผมเขียนสามหน้าเลยคุณสมบัตินั่นสวยเหมือนดาราฮอลลีวูดทั้งเก่งทั้งทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งทุกอย่างอะ so perfect สมบูรณ์แบบสำหรับผมอะมีทางเดียวที่จะดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาได้คือ ผมต้องเก่งขึ้น ผมต้องเป็นคนคู่ควรกับคนคนนั้น ผมต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นคนคู่ควรกับคนคนนั้น แล้วจริง ๆ แล้วการพัฒนาตัวเองนี่แม่งโคตรมันอะการพัฒนาตัวเองมันมันเหมือนกับการที่เราได้เห็นตัวเอง ทุกๆวัน confirm ความเจ๋งของเราอะทุกๆวันมันคือมาในเวลาเราพัฒนาตัวเองนี่เราได้ทันที เราไม่ต้องห่วงภายนอกว่าเขาจะตอบรับหรือเปล่า หรืออะไรก็ตามเราทำเพื่อตัวเราเอง เราทำเพราะเราเห็นอยากเห็นตัวเองเจ๋งขึ้นเอง นั่นแหละคือรู้ไหมว่าแมรี่อ่ะภรรยาผมที่เป็นภรรยาในฝันของผมเนี่ยที่ปรากฏขึ้นมาเขาจะไม่ดึงคือเวลาคุณเนี่ยไม่เวลาเราไม่เปลี่ยนภายในก่อนเนี่ยต่อให้ของเจ๋งเข้ามา เราก็มองไม่เห็นมัน ต่อให้ของเจ๋งเข้ามา เราก็ดึงดูดเขาไม่ได้ ถ้าเกิดผมไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาก่อน ถ้าเกิดผมเจอคู่รักในฝันเขาก็ไม่ match กับเราด้วยเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้อยู่ในคลื่นความคิดเดียวกันเพราะว่าเขาก็ไม่เห็นเรามีค่าเท่าเขา คุณจะต้องเปลี่ยนคลื่นตัวเอง เปลี่ยนความเปลี่ยนความเป็นตัวคุณอะให้ไป match กับสิ่งที่คุณต้องการ ให้ไป match เพราะอะไรให้ไปเข้าคู่กับสิ่งที่คุณต้องการ หน้าที่หน้าที่ของคุณอันเดียวคือหน้าที่ภายใน อย่าไปพยายามไปกระเสือกกระสนภายนอก นี่เป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำผิดพลาด และนี่เป็นเหตุผลที่เขาทั้งชีวิตบางทีไม่ได้เป้าหมายที่เขาต้องการ คุณมีหน้าที่เดียวคือ work ภายใน จริงๆ work ภายในมันง่ายกว่าเยอะเลย คุณเคยพยายามที่จะไปเปลี่ยนคนอื่นป่ะ เคยโน้มน้าวคนอื่นไปอะไรป่ะ เปลี่ยนคนอื่นบางทีเปลี่ยนยาก เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนง่ายที่สุดจริง ๆ แล้ว เข้าใจไหม มีใครเข้าใจตรงนี้บ้าง ไหนช่วยช่วยถึง confirm มาหน่อยว่าเขียนมาว่าเข้าใจนะครับ เวลาคุณมาจุดเดียวมาอยู่จุดเดียวที่ผมอยู่ตอนเนี้ย คิดอะไรมันก็เกิด จินตนาการอะไรมันก็เกิด พูดอะไรมันก็เกิด คุณ get ภาพนี้เปล่าวะคุณ get ภาพนี้เปล่า คุณถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นนะ ถ้าคุณเป็นคนคุณลองคิดนะ ถ้าคุณเป็นคนที่พูดอะไร มันจะเกิดขึ้นในอนาคต คิดอะไร มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ฝันอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะ คุณจะระวังสิ่งที่คุณคิดหรือเปล่า แล้วคุณจะเริ่มถอยมาอ้าวถ้าเกิดกูกูคิดอะไรก็เกิด เฮ้ยกูคิดเรื่องเจ๋งๆไม่ดีวะ หน้าที่ของผมตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะ จินตนาการว่าเลเวลต่อไปตัวเองคืออะไร เพราะเดี๋ยวหมดจินตนาการนะเพราะถ้าผมคิดคิดถ้าผมคิดเรื่องเดิมๆเดี๋ยวผมก็ได้ชีวิตเดิมๆจริงไหม จริงป่ะถ้าคุณเนี่ย ถ้าคุณจริงๆแล้วนะผมบอกได้เลยความลับคือทุกคนน่ะคิดอะไรก็เกิดพูดอะไรก็เกิดเพียงแต่คุณน่ะยังไม่ไม่เคย train ตัวยังคนส่วนใหญ่ไม่วินัยตัวเอง และยังไม่รู้ความลับต่างๆที่แบบมันเป็นมันเป็นจริงๆมันเป็นมันเป็นวินัยอ่ะจริงๆแล้วสิ่งที่ผมสอนในในคอร์สต่างๆเนี่ยผมเอ่อเอามาสอนในคอร์สนี้นะชื่อว่าสิบสองกฎจักรวาลที่เอามาที่สอนให้กับเป็นกลุ่มสอนแบบเป็น วี ไอ พี นะครับให้กับเอ่อทาง ทางอ่า ทางกลุ่ม ซี พี นะครับเอ่อผมเขา request คอร์สนี้มานะครับ เขาขอเอ่อขอให้ผมคอร์สนี้สอนคอร์สนี้ วันนี้เนี่ยจะมีข่าวดีก็คือจะเปิดคอร์สนี้ให้กับ Public ทั่วไปนะครับคนทั่วไปที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับทั้งเจอตัวและก็เป็นออนไลน์นะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนี้แต่ผมบอกได้เลยนะว่าทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมีขั้นตอน แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะศาสดาสอนมาตั้งแต่ สองพัน ปี สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วแต่คนไม่เคย train กันนะคนส่วนใหญ่ก็เป็นไม่เคยไม่เคย work โลกภายในแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากผมแบบทำทุกอย่างจนเป็นจนเป็น step เป็นขั้นตอน แล้วผมสอนมาตลอดคุณเอาไปใช้ก็ได้ แล้วคือเทคโนโลยีมันเทคโนโลยีเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมันมันพัฒนามามันตลอดนะมันไม่ใช่หยุดที่ สองพัน ปีที่แล้วคุณอย่าไปคิดว่าอ๋อเอ่ออะไรอะ แรงบันดาลใจของการเขียนเรื่องตำตำราคัมภีร์ต่างๆมันจบไปที่ สองพัน ปีกับไบเบิลหรือว่าพระไตรปิฎกมันไม่ใช่นะ สองพัน สองพัน ต่อมาเรื่อยๆจิตวิญญาณก็พัฒนากันมาเรื่อยๆแล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆมีอะไรซึ่งคนส่วนใหญ่ครับ ส่วนใหญ่เลือกที่จะเชื่อเรื่องงมงายมากกว่า แทนที่จะเชื่อเรื่องแก่นอะไรต่างๆที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ตอนนี้เนี่ย ผมรู้ ทุกคนทุกคนทุกคนที่เป็นแฟนเพจของผมเนี่ยคุณเข้าใจแล้วล่ะว่า สิ่งที่ผมประกาศไปผมทำได้หมดเลย คุณเริ่มเคารพคนแบบนี้ไหมเวลาคุณพูดอะไรคุณระวังคำพูดแล้วสิ่งที่คุณพูดมันเกิดขึ้นจริง คุณเห็นภาพผมหกปีที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วไหมที่ผมทำวิดีโอหล่อเพื่อชาติออกมา ซึ่งตอนนั้นฟันก็ห่างหน้าก็ใหญ่เบิ่ม แล้วก็ใส่หมวกแล้วก็คิดว่าตัวเองหล่อแล้วนะแต่ว่าผมก็ประกาศกับทุกคนว่าผมจะหล่อขึ้นเพื่ออะไร มีเพื่อด้วยนะ เพื่อว่าผมจะได้เข้าถึงคนไทยเยอะขึ้น เพราะผมรู้ว่าถ้าผมไม่ไม่หล่อขึ้นเนี่ย บางคนก็จะไม่ดูเลยอะยอมยอมหล่อ ยอมหล่อผมประกาศตัวเองหกหกปีที่แล้ว ผมหน้าอีกแบบหนึ่ง <laughs> ลูกศิษย์ผมบอกว่าอาจารย์แทบไม่เหมือนเดิมเลยแทบจะเป็นคนใหม่ เหลือแค่ตากับจมูกอะที่เหมือนเดิมที่เหลือไม่เหมือนเดิมสักอย่าง <laughs> เหลือแค่ตากับจมูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนฮะไม่โดยไม่ทันศัลยกรรมเดี๋ยวผมสั่งก็เปลี่ยนเหมือนกันแหละ นี่แล้วมีลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะวันนี้เขียนมาบอก เขาเขาเขาอ่านหนังสือชื่อคัมภีร์เนรมิตของผม เขาสูงขึ้นนะเจ็ดเซน เจ็ดเซนในกี่เดือนวะพี่ต้าที่เขาเขียนบอก เจ็ดเซนในกี่เดือน ไม่รู้อะเออเขาอายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดละ แต่สูงขึ้นเจ็ดเซนในเวลาไม่กี่เดือน หลังจากที่อ่านคัมภีร์เนรมิตอะ คุณคิดดู อะไรก็เป็นไปได้ แล้วเมื่อเมื่อคุณหาหลักฐานมันก็จะเจอ เมื่อคุณหาหลักฐานอะไรก็จะเจอ พอเขาไปหาหลักฐานว่าเฮ้ยมีคนสูงได้คือตอนตอนที่เราโตผมโตขึ้นเนี่ยมันอายุยี่สิบอายุยี่สิบห้าคืออายุยี่สิบห้าคือจบแล้วมึงไม่โตละ มึงไม่มีทางสูงละ แต่สมัยนี้จริงๆมีวิทยาศาสตร์มีมีคนที่ทำสูงมีถ้าคุณหาหลักฐานอะไรมันก็จะเจอ คุณสามารถสูงขึ้นได้ หลังอายุยี่สิบห้า ก็มีคนทำอย่างนั้นอยู่แล้ว นั่นคืออีกเคล็ดลับหนึ่งนะถ้าคุณอยากจะทำเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ ไปหาหลักฐานคนที่ทำได้สิ่งนั้น มันก็จะเพิ่มความเชื่อให้คุณ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ